สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านสระออกัน ไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ ไปกันเลย จอ จอสระอ จออจอ จอ จอสระแอ จอแอแจ อ่านรวมกันเป็น จออจอ จอแอแจ จอแจ งอ งอสระอ งอองอ ขอ ขอสระอา ขออาขา อ่านรวมกันเป็น งอองอ ขออาขา งอขา ก กสระอ กอ ก บ บสระอัว บอัวบัว อ่านรวมกันเป็น กอกบอัวบัว กบัว บ บสระไอ บไอใบ ป ปสระอ ปอปอ อ่านรวมกันเป็น บไอใบ ปอปอ ใบปอ ตอ ตอสระอัว ตออัวตัว งอ งอสระอ งอองอ อ่านรวมกันเป็น ตออัวตัว งอองอ ตัวงอ หอ หอสระอ หออหอ นอ นอสระไอ นอไอใน อ่านรวมกันเป็น หออหอ นอไอใน หอใน มอ มอสระอะ มออะมะ ลอ ลอสระอะ ลออะละ ก กสระอ กอกอ อ่านรวมกันเป็น มออะมะ ลออะละ กอกอ มะละกอ พอ พอสระอ พออพอ พอไม้เอกพ่อ มอ มอสระแอ มอแอแม แม่ไม้เอกแม่ อ่านรวมกันเป็น พออพอ พอไม้เอกพ่อ มอแอแม แม่ไม้เอกแม่ พ่อแม่ หอ มอ สระอ อ่านรวมกันเป็น หอมออหมอ อีกครั้งนะคะ หอมออหมอ เด็กๆลองฝึกออกเสียงดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ รักนะ